สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับ ทางช่องแคทมิวโฟโต้ครับ คลิปนี้นะครับ จะพาพี่น้องนะครับ มาเบิงผลไม้นะครับที่ เอ่อเป็นตาเอามาขายนะครับ ริมถนนนะครับ เป็นคลิปแนะนำอาชีพนะครับ ผมขายผลไม้ริมทางนะครับ ขายผลไม้ริมทางริมถนนนะครับ ที่พาแนะนำนะครับ ผลไม้นะครับ ที่เหมาะที่จะเอามาขายริมทางนะครับ ก็จริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาลน้ำนะครับ ตั้งช่วง ปลายปลายปีมหาปีใหม่นะครับ ก็ หนีบ่พ้นนะครับส้มเขียวหวานหรือว่าส้มจีนนะครับผม นี่นะครับ พอผ่านปีใหม่มาจักหน่อยนะครับ ก็จะเป็นพุทรานมสด นะครับผม เป็นผลไม้ที่แนะนำนะครับ เหมาะ นะครับที่จะขายริมถนน นะครับ เนื่องจากว่านะครับสามารถกินกินง่ายนะครับ แล้วก็กินภายในรถได้นะครับ เพราะว่าการขายริมถนนนี่ลูกค้านะครับก็ เกือบเครื่องเลยนะครับ ก็คือต้องการกินทันทีนะครับ ต้องการกิน เอ่อภายในรถเลยนะครับ แล้วก็บางส่วนก็ซื้อกลับบ้านนั่นสินะครับ นี่ครับส้มจีนนะครับ นอกจากแนะนำวิธีการขายเอ้ยแนะนำผลไม้ที่จะเหมาะกับเอามาขายริมถนนแล้วนะครับ ก็สิบอกเทคนิคการขายพร้อมนะครับผม นั่นก็คือการเฮ็ดเป็นถุงนะครับ เฮ็ดเป็นถุงไว้เลยนะครับ เฮ็ดเป็นถุงละร้อย นี่นะครับถุงละหนึ่งร้อยถุงละห้าสิบบาทนะครับเพื่อให้ง่ายแก่การซื้อการขายนะครับ ลูกค้าที่จอดรถแล้วนะครับก็ อาจจะเอาห้าสิบบาทนะครับนี่นะครับเขาก็เฮ็ดถุงเอาไว้เรียบร้อยแล้ว หรือว่าจะเอาหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่นะครับ พุทรานมสดนี่พี่น้องหมากใหญ่ๆเลย นะครับ อันนี้ก็พุทรานมสดคือกันนะครับแต่ว่าเป็นไส้น้อยนะครับผม นี่นะครับส้มจีนนี่จะเริ่ม ได้ขายตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกามาเลยนะครับยาวมาเลยพฤศจิกา นะครับ มาหอดธันวา มาหอดมกรานะครับ นี่นะครับลักษณะการจอดการขายนะครับ คลิปนี้จะไม่ค่อยได้เว้า หยังหลายนะครับ จะให้พี่น้องเบิ้งนะครับลักษณะร้านนะครับ แล้วก็ให้เบิ้งของที่ นะครับเป็นตาเอามาขายริมทางนะครับ เพราะว่า อยู่ตลาดนะครับถ้า สำหรับมือใหม่นี่นะครับเวลาไปฮอดนะครับมันจะมีผลไม้หลากหลายชนิดมากนะครับ จนบ่รู้ว่า นะครับจะเอาอีหยังดีนะครับ ก็แนะนำนะครับให้เป็นผลไม้นะครับที่กินกินในรถได้แล้วก็ เอ่อเหมาะกับการซื้อฝากนะครับแล้วก็ราคานะครับสามารถมาเฮ็ด นะครับมาเฮ็ดเป็นถุงละ สามโลร้อยสี่โลร้อยจังสี่นะครับได้ นะครับผมก็สิเฮ็ดให้ซื้อง่ายขายคล่องขึ้นไปอีกนะครับ จังส้มจีนนะครับถ้าราคามันสูงเกินไปจังซี่ นะครับเราก็บ่ควรบ่ควรเอามาอยู่ริมถนนนะครับส่วนใหญ่ถ้าราคาสูงๆนี่ลูกค้าอาจจะอยากเลือกด้วยตัวเองจังซี่นะครับ ถ้าจอดริมถนนก็ลงมาเลือก ก็สิบ่สะดวกนะครับผมถ้าราคา เกินสามโลร้อยแล้วนะครับบ่แนะนำให้เอามาขายริมถนนนะครับ เพราะถ้าเฮามาเฮ็ดถุงละร้อยแล้วมันจะได้หน่อยนะครับแล้วก็ ถ้าราคาสูงนะครับอย่างที่บอก นะครับลูกค้าส่วนใหญ่ก็ต้องเลือกด้วยมือตัวเองนะครับส้มนะครับต้องเลือกทีละหน่วยนะครับ ซึ่งถ้าเราจะมาเฮ็ดร้าน แบบเทกล่องให้เลือกนะครับอยู่ริมถนนมันก็สิบ่เหมาะนะครับ เพราะรถก็ผ่านไปผ่านมานะครับเราจะมาเฮ็ดร้านเป็นร้านถาวรคือจั่งตลาดนัดตลาดสดจั่งซี้บ่ได้นะครับ ช่วงโควิดแบบนี้นะครับพี่น้องหาหม้องขายหม้องหยังก็สิยากนะครับบางพื้นที่ปิดตลาดด้วยซ้ำนะครับ การขายริมถนนก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเฮ็ดให้เรา บ่ต้องหยุดการค้าขายนะครับ แล้วก็ลูกค้านี่ ซื้อของดีขึ้น นะครับ ซื้อดีกว่าอยู่ตลาดอีกนะครับ เพราะว่าลูกค้าบางคนนี่ก็เดินทางมาท่องเที่ยวนะครับ เดินทางมาท่องเที่ยว บางคนนี่ก็เดินทางมาธุระปะปังนะครับ ภายในอำเภอ แล้วก็ซื้อของนะครับกลับไปฝากอยู่บ้านนะครับ หรืออาจจะกินไปนำทางก็ได้นะครับจังส้มนี่นะครับ ส้มนี่สามารถกินไปนำทางได้พุทราจั่งซี้นะครับ พุทรากลางมุ้งนะครับของกาฬสินธุ์นะครับ ก็สามารถกินไปนำทางได้นะครับ เอาไปฝาก ผู้อยู่บ้านนะครับก็สะดวกสบายนะครับผม นี่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่แนะนำให้เอาจังพุทรานมสดหรือว่าส้มจีนนะครับ เนื่องจากว่านะครับเป็นผลไม้สองอย่างนี่นะครับพอ เขาได้ลงสู่ตลาดนะครับลงสู่ตลาดขายส่งแล้วนะครับ จะมีสินค้านะครับให้ขายโดนนะครับ จังส้มจีนนี่นะครับผมขายมา เอ่อประมาณสามเดือนแล้วนะครับก็ยังมีสินค้าให้ขายอยู่ตลอดนะครับ แถมยังมีราคานะครับที่ที่ที่ลงนะครับ ที่ขึ้นที่ลงตามราคาตลาดพร้อมนะครับ นี่นะครับเฮ็ดในช่วงที่ราคามันลงนะครับเฮามาขายนี่ครับได้กำไรดีนะครับ แล้วก็พุทรานมสดนี่ก็จะมีระยะเวลาในการขายอยู่ประมาณสองเดือนนะครับสองเดือนกว่าๆโดยซ้ำนะครับ นี่นะครับ กะ เป็นการเปิดโอกาสนะครับให้เฮาได้ ได้ทำตลาดไว้ก่อนนะครับก็คือ แรกๆอาจจะเอามาบ่หลายนะครับ พอลูกค้าเริ่มติดนะครับเริ่มขายดีแล้วก็ค่อยเพิ่มปริมาณเพิ่มจำนวนนะครับ แล้วก็ทนกับสภาพอากาศนะครับที่เฮามาขายแบบว่า ริมถนนจังซี่นะครับ มีแดด นะครับ มีแดดแต่ว่าช่วงที่ขายส้มกับพุทรานมสดนี่จะบ่ค่อยฮ้อนนะครับเพราะว่าเป็นช่วง เลาะๆปีใหม่นะครับผม แต่ก็ ต้องถือแดดถือลมนะครับคันผลไม้ที่ ที่มันบอกบ่ค่อยทนนะครับ ก็สิมาขายริมถนนนะครับก็สิเน่าสิเสียไวเกินไปนะครับ ก็บ่เหมาะนะครับจังแอปเปิลจังซี่ผมบ่ค่อยแนะนำนะครับ แอปเปิลลูกใหญ่ๆแอปเปิลฟูจินี่บ่แนะนำนะครับ ให้เป็นแอปเปิลแคะนะครับแต่ตอนนี้มันเบิดฤดูไปแล้วนะครับแอปเปิลแคะนี่จะเหมาะนะครับผม นี่นะครับพี่น้อง ต้องบอกไปก่อนนะมันคนละกรณีกันนะครับกับขายอยู่ตลาดนะครับอันนี้คือเป็นคลิปแนะนำผลไม้ที่เหมาะ กับการขาย ริมถนนนะครับ เอาง่ายๆคือริมถนนในช่วงหน้าหนาว นะครับในช่วงปีใหม่ นะครับผม ก็ขอนะครับฝากนะครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับที่กำลังมองหาอาชีพในช่วงยุคโควิดแบบนี้นะครับว่าจะเฮ็ดอาชีพแบบใดดีนะครับ ขายของกะตลาดนัดกะบ่ค่อยปลอดภัยปานใดนะครับ หม่องที่คนชุมนุมกันหลายๆนะครับบ่ค่อยปลอดภัยสำหรับผู้ขายและก็ผู้ซื้อพร้อมนะครับ การขายริมถนนก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ กะ นะครับฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพ้อกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ